ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มีอยู่กับซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากปลายพู่กันของอาจารย์กิมยงอย่าง มังกรหยกราชันทักษิณยาจกอุดร วังหลวงเมืองต้าหลี่ตัวนี้ชายของเต้เมืองต้าหลี่เป็นผู้นำในการทำพิธีพิธีเสี่ยงทายตั้งชื่อให้พระโอรสแล้วคำทำนายที่ออกมาก็คือคำว่าซิงที่แปลว่าดวงดาวทะเบียนสกุลต้วนถูกเปิดฮ่องเต้อี้ชางเป็นคนเขียนชื่อนั้นลงไปด้วยพระองค์เองชื่อพระโอรสของพระองค์ต้วนจื้อซิงหรือว่าต้วนตี้เฮง เวลาเดียวกันที่ชนบทแห่งหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งมาหาซื้อแรงงานเอาไปเป็นทาสแล้วเขาไปถูกใจชายคนหนึ่งเข้าชายคนนี้เองก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธเพียงแต่ว่าเขาขอให้ซื้อเด็กคนนี้ไปพร้อมกับเขาได้หรือเปล่าจะให้เท่าไหร่ก็ได้คนนี้มาถามซื้อเลยให้เงินเพิ่มไปอีกเจ็ดอีแปะเราก็ถามว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรตัวเขาเองแซ่อ้างส่วนเด็กคนนี้ยังไม่มีชื่อรองเท้าคู่หนึ่งสิบห้าอีแปะข้างหนึ่งเจ็ดอีแปะครึ่งเพราะฉะนั้นให้เด็กคนนี้ชื่อว่าชิกแล้วกันชิกที่แปลว่าเจ็ดอั้งชิกคือชื่อของเด็กที่มีค่าถูกกว่ารองเท้าข้างหนึ่ง เจ็ดปีต่อมาตลาดเมืองจวินซานอังชิกหรือว่าเจ้าเจ็ดเนี่ยก็อายุเจ็ดขวบแล้วก็เป็นเด็กขอทานในเมืองธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละพวกเด็กขอทานรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะฉะนั้นความสนุกอย่างเดียวของเจ้าเจ็ดเนี่ยก็คือไปดูพวกผู้ใหญ่เล่นการพนันกันแล้วก็ดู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 จนผ่านมาอีกสิบสามปีอะดูจนจากคนดูกลายเป็นผู้เล่นแล้วก็เล่นเก่งด้วยนะไอ้พวกที่คิดจะโกงเนี่ยก็โกงไม่ได้ง่ายๆด้วยแล้วพอได้เงินมาตามต้องการนี้ก็กะจะไปแล้วแหละเพียงแต่ว่าไอ้พวกที่เสียเงินเนี่ยก็นะ ส่วนเวลาเดียวกันที่เมืองต้าลีต้วนตีเฮงเนี่ยเติบโตขึ้นมาสมบูรณ์แบบเลยเป็นองค์รัชทายาทแล้วก็ควบตำแหน่งอ๋องด้วยส่วนเรื่องวรยุทธ์นี่ก็เกือบจะเอาชนะเสด็จพ่อได้แล้วที่แพ้ก็แพ้ตรงเล่ห์เหลี่ยมนี่แหละเพียงแต่ว่าไอ้เล่ห์เหลี่ยมนี่แหละที่สำคัญที่สุดเพราะว่าอ๋องต้วนเนี่ยเอาแต่ขอเสด็จพ่อไปท่องยุทธภพอย่างเดียวเลยก็อ่านอ่านมาเยอะเรื่องราวของทวดต้วนอี้นะไปท่องยุทธภพสาบานเป็นพี่น้องกับประมุขพระยาโจกหนำซ้ำเนี่ยยังได้เมียกลับมาด้วยนะเออเออไอเรื่องนั้นพ่อเนี่ยก็รู้ก็ถึงได้บอกไปไงว่าถ้าอยากจะออกไปท่องยุทธภพอะไรขนาดนั้นแล้วก็ก็ต้องทำหนึ่งในสองสิ่งนี้สำเร็จก่อนระหว่างเอาชนะพ่อให้ได้หรือไม่ก็แต่งงานซะไอเรื่องจะเอาชนะพ่อให้ได้เนี่ยก็คงจะไม่เกิดขึ้นเร็วๆอยู่แล้วส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่อยากแต่งเขาไปใหญ่เอาอย่างอื่นแทนสองอันนี้ได้ไหมเสด็จพ่อก็ไม่ได้หรอกแต่ยังไงพ่อก็จะให้เวลาคิดแล้วกันไปคัดคัมภีร์ที่วัดมังกรฟ้าสิบจบแล้วกันนะพอคัดเสร็จแล้วก็ค่อยมาบอกพ่อว่าจะประลองกับพ่อหรือว่าจะแต่งงาน มารยาทคุณธรรมเมตตาปัญญาสัจจะกล้าหาญจำหกคำนี้ไว้ให้ดีนี่คือแก่นแท้ของพระกยาจกถ้ารู้แล้วเราจะสู้เก่งขึ้นหรอท่านปู่ก็ไม่ได้สู้เก่งขึ้นหรอกเฮ้ยจะเรียนไปทำไมทั้งนั้นน่ะไปขอทานต่อดีกว่าเด็กสมัยนี้มันสอนยากขึ้นทุกวันเลยแฮะตอนเจ้าเด็กสอนยากกว่านี้อีกว่าแต่ท่านจะออกเดินทางอีกแล้วหรอคราวนี้จะไปที่ไหนจะไปนานเท่าไหร่แล้วพาข้าไปด้วยได้ไหม อยากไปก็ไปสิ เฮ้ยข้าลืมไปข้าปล่อยให้ตาเฒ่าพ่อของข้าอยู่ที่บ้านคนเดียวไม่ได้หรอกพูดแล้วก็นึกถึงข้าไปก่อนนะพอลำลายยาจกเท้าแล้วเดินออกมาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละเจ้าเจ็ดก็เจอไอ้พวกที่คิดจะโกงการพนันมาตามทวงคืนหนึ่งต่อสามอะเนาะแล้ววรยุทธ์นี่ก็งูปลาปลาด้วยหนีสิหนีไปทั่วเมืองจนข้าวของนี่เละเทะไปหมดเพียงแต่ว่าพอหนีมาได้สักพักหนึ่งก็เจอทางตันเจ้าเจ็ดนี่ก็เลยต้องหันหน้าสู้แล้วก็สู้ได้ด้วยแบบไม่บาดเจ็บด้วยนะไอ้สามคนที่ตามมาเอาเรื่องนี้ก็งงไปนะสิว่าถ้าสู้ได้แต่แรกแล้วจะหนีทำไม ก็หนีเพราะอยากให้โอกาสพวกเจ้าไม่เจ็บตัวนี่แหละก็เห็นเป็นพวกพระยาจกเหมือนกันก็เลยไม่อยากทำตั้งแต่แรกพอซ้อมไอ้พวกนั้นเสร็จก็เอาเงินที่หามาได้มาแจกให้พวกเด็กๆแล้วก็ซื้อข้าวซื้อของกลับไปที่บ้านบ้านของเจ้าเจ็ดนี่อยู่ที่เชิงเขานอกเมืองนี้นี่แหละพอมาถึงที่บ้านนี่ก็ตะโกนเรียกพ่อให้ออกมากินข้าวด้วยกันแต่ว่าทั้งตะโกนแล้วก็หาทั่วบ้านเนี่ยก็ไม่เจอพ่อกลับไปเจอใครบางคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวแทนถึงจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เจ้าเจ็ดเนี่ยก็ก้มคำนับให้ก้มคำนับให้กับหนึ่งในผู้กุมกฎพระกยาจกจากนั้นเจ้าเจ็ดเนี่ยก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงมาเยือนที่นี่ก็ใช้วิชาดึงถุงเงินของเจ้าเจ็ดมาอยู่ในมือแล้วก็ถามเจ้าเจ็ดว่ารู้หรือเปล่าวันนี้เล่นพนันชนะใครไปเจ้าเจ็ดนี่ก็พยายามอธิบายเรื่องราวทุกอย่างเต็มที่เลยนะพอที่เพิ่งมาถึงได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็พอจะเดาสถานการณ์ออกว่าสามคนนั้นก็เป็นพวกเสื้อสะอาดแล้วเนาะเราผู้คุมกฎคนนี้ก็เป็นฝ่ายเสื้อสะอาดด้วยก็พยายามขอไก่เกลี่ยเต็มที่เอาเงินที่มีที่หาได้ทั้งหมดให้ไปด้วยนะพอเป็นแบบนั้นผู้คุมกฎคนนี้ก็เริ่มจะยอมแหละเพียงแต่ว่าผู้คุมกฎคนนี้ก็ไม่อยากให้เจ้าเจ็ดมีอำนาจมากเกินไปหลังจากนี้ก็เลยยึดถุงผ้าจากสี่กระสอบเหลือหนึ่งกระสอบซะเลยพอผู้คุมกฎจากไปเจ้าเจ็ดนี่ก็บ่นพ่อใหญ่เลยว่าทำไมพ่อถึงยอมให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพระกยาจกจะเป็นยังไงต่อเรื่องพงเรื่องพักนี่ก็ช่างมันเถอะสาระสำคัญที่พ่อหวังในตัวลูกไม่ใช่เพื่อให้ลูกฟื้นฟูพระกยาจกแต่เป็นล้างแค้นให้แม่เจ้าต่างหากแม่เจ้าที่ถูกสกุลต้วนฆ่าตายเดิมทีข้าจะให้เจ้าไปประลองยุทธที่พรรคใหญ่ถ้าหากได้รับเลือกก็จะได้ไปที่เขาเทียนซานไปเรียนสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรกับผู้อาวุโสซีจูถ้าเรียนสำเร็จก็จะได้ต่อกรกับดัชนีสุริยันสกุลต้วนได้ตอนนี้แม้แต่มือข้างเดียวของผู้คุมกฎเจ้ายังตายเลย ผ่านเวลามาช่วงเย็นก็ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องที่กลุ้มใจมาระบายกับใครอะเนาะนอกจากอาจารย์ยาจกเฒ่านี่แหละเพียงแต่ว่าอาจารย์ยาจกเฒ่านี่ก็กำลังจะออกเดินทางอีกแล้วนะสิเจ้าเจ็ดก็เลยถามอาจารย์ยาจกเฒ่าว่าพอจะแนะนำวิชาหรือว่าสอนวิชาอะไรเจ๋งๆเขาได้หรือเปล่าวิชาที่สามารถต่อกรดัชนีสุริยันได้ที่ไม่ใช่สิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรก็มีแค่ความรู้แล้วก็วรยุทธ์พื้นฐานที่เคยสอนให้เท่านั้นแหละเพียงแต่ว่าเจ้าจำหกคำที่ข้าเคยสอนไว้ให้ดีล่ะเสื้อผ้าฉีกขาดได้กระดาษฉีกขาดได้แต่หกคำที่ข้าสอนไปฉีกขาดไม่ได้ขอเพียงเจ้าทำตามหกคำนี้ได้เจ้าคือศิษย์พระกยาจก ผ่านเวลามาช่วงค่ำเจ้าเจ็ดย้อนนึกถึงเรื่องเก่าๆตอนที่เขายังเป็นเด็กตอนนั้นพ่อเคยเล่าถึงความร้ายกาจของสกุลตัวนี้ฟังว่านอกจากดัชนีสุริยันแล้วยังมีอีกวิชาหนึ่งที่ชื่อว่ากระบี่หกชีพจรวิชานี้เป็นวิชาลับที่อยู่ที่วัดมังกรฟ้าพอเจ้าเจ็ดคิดได้แบบนั้นเขาเลยเก็บข้าวของและก็หมวกคำนับให้พ่อที่นอนหลับอยู่แล้วก็ออกเดินทางจากไป ผ่านเวลามาเจ้าเจ็ดเนี่ยมาถึงที่วัดมังกรฟ้าแล้วก็ไม่รู้ว่าเนาะไอ้คำพงคัมภีร์ลับอะไรพวกนั้นเนี่ยถูกซ่อนไว้ที่ไหนก็เลยแอบไปหลอกถามพระเณรรูปหนึ่งพอรู้ปุ๊บก็รีบมาที่หอคัมภีร์ให้ไวเลยส่วนอ่องต้วนเนี่ยก็กำลังคัดคัมภีร์ธรรมะอยู่ที่หอธรรมเหมือนกันพี่หรือว่าคัมภีร์ที่ต้องคัดเนี่ยอย่างเยอะจบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนได้มั้งแล้วพ่อเนี่ยให้คัดสิบจบก็ต้องสิบเดือนสินะพอคิดได้แบบนั้นก็สกัดจุดพระที่วัดแล้วก็รีบหนีออกไปให้ไวเลยตอนแรกเนี่ยก็พยายามคิดอยู่แหละว่าจะหนียังไงดีบังเอิญที่วัดเนี่ยแจกข้าวคนยากคนจนอ่องต้วนเนี่ยก็เลยไปขอแลกช่วยกับขอทานคนหนึ่งส่วนเจ้าเจ็ดเนี่ยก็กำลังจะไขงัดแงะหอคัมภีร์อยู่ไอ้พวกทหารเมืองต้าหลี่เนี่ยก็เพิ่งรู้ตัวว่าอ่องต้วนเนี่ยหายไปเกือบหลบไม่ทันเลยเจ้าเจ็ดอะหลบไม่ทันไม่ว่านะพอจะงัดแงะห้องต่อปุ๊บก็มีขอทานคนหนึ่งเนี่ยวิ่งมาชนซะงั้นวิ่งมาชนธรรมดาไม่ว่านะสิมาพร้อมทหารกลุ่มใหญ่เลยสองคนนี้เนี่ยก็เลยพากันหนีเข้ามาในหอคัมภีร์ก่อนมาแอบอยู่หลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไอ้ซ่อนมิดไม่มิดหาเจอไม่เจอตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาปัญหาตอนนี้เนี่ยก็คืออ่องต้วนเนี่ยสงสัยนะสิว่าทำไมหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ถึงมีพระพุทธรูปองค์เล็กด้วยเจ้าเจ็ดเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้ยังไงก็เงียบๆก่อนเถอะก็ยังพูดยังบ่นเรื่องที่สงสัยอยู่นี่แหละอ่องต้วนน่ะพอบ่นมากๆนะเจ้าเจ็ดเนี่ยก็ยกขึ้นมาซะเลยเป็นกลไกกลไกลงไปที่ห้องลับพอลงมาปุ๊บนี่ก็โทษกันใหญ่เลยว่าเป็นความผิดของอีกฝ่ายโทษกันไปโทษกันมาทะเลาะกันซะงั้นไม่พอนะทะเลาะกันเฉยๆเนี่ยไม่พอนะสู้กันด้วยแล้วถ้าสู้อ่องต้วนได้ก็แปลกแล้วเจ้าเจ็ดอะ เฮ้ยพอตั้งสติได้ทั้งคู่เนี่ยก็ช่วยกันหาทางออกก็มีกับดงกับดักวางไว้เต็มหมดเลยห้องลับห้องนี้เพียงแต่ว่าพอทั้งคู่ช่วยเหลือกันสุดท้ายก็มาถึงปลายทางจนได้ปลายทางเนี่ยเป็นประตูลายมังกรขนาดใหญ่แล้วก็มีปุ่มที่เหมือนเอาไว้ให้กดที่เห็นชัดๆอยู่ปุ่มหนึ่งพอเจ้าเจ็ดกดปุ๊บประตูทางออกก็เปิดออกเพียงแต่ว่าพอปล่อยมือปุ๊บประตูเนี่ยก็ปิดปั๊บเลยนะสิ เฮ้ยก็มานั่งคิดมานั่งกุ้มใจว่าจะเอายังไงกันดีสุดท้ายต่างฝ่ายต่างก็ยอมเสียสละเพื่อให้อีกฝ่ายออกไป ก็มีกันมองตาซึ้งๆอยู่แป๊บหนึ่งนี่แหละแต่มันก็ไม่ได้ช่วยตัดสินอะไรยังไงเนาะก็เลยต้องมาจบที่กฎยุทธภพโยเลียนหัวก้อยเป็นอ่องต้วนเป็นอ่องต้วนที่ต้องยืนกดปุ่มเปิดประตูเอาไว้เพียงแต่ว่าเจ้าเจ็ดเนี่ยก็ไม่ใช่คนแรงน้ำใจอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วพอออกมาได้ปุ๊บทั้งคู่เนี่ยก็ตกลงว่าจะแยกย้ายกันเพราะอยู่ด้วยกันทีไรนี่ซวยตลอดเฮ้ยก็ยังมาเจอที่ร้านเหล้านอกเมืองอีกแต่ว่าไหนๆมาเจอกันแล้วเนี่ยมาดวลกันอีกครั้งให้รู้ผลไปเลยกันดีกว่าแล้วพอเหล้าเข้าปากพอกินกันได้ที่อะเนาะกลายเป็นซี้กันซะงั้นระบายความในใจกันฟังเพียบเลยแล้วพอเจ้าเจ็ดรู้ว่าอ่องต้วนอยากท่องยุทธภพอยากเข้าพระกยาจกก็เลยมอบถุงผ้าใบเดียวที่มีอยู่ให้แล้วก็ยังบอกต่อด้วยนะว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยก็ให้ไปหาพ่อของเขาได้อ่องต้วนเองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรติดตัวมามากจะมีก็แค่มีดสั้นเล่มนี้นี่แหละถือว่าแลกกันเป็นเครื่องหมายของมิตรภาพแล้วกันพอดื่มเหล้าแล้วพูดคุยความในใจแล้วทั้งคู่นั้นก็สาบานว่าจะออกท่องยุทธภพแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้โด่งดังขึ้นมาให้ได้แล้วอ่องต้วนเนี่ยก็พอจะรู้ระดับฝีมือของเจ้าเจ็ดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยช่วยซ้อมช่วยพัฒนาฝีมือให้ทั้งคืนเลยหลับไปตอนไหนเนี่ยไม่รู้แต่พอทั้งคู่ได้สติตื่นขึ้นมาอีกทีก็เห็นทหารต้าลีเนี่ยกำลังตามหาคนอยู่ตามหาใครเนี่ยก็ไม่รู้แหละแต่อ่องต้วนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเองแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาขอตัวก่อนแล้วกันจะได้ไม่ทำให้สหายเดือดร้อนเจ้าเจ็ดเนี่ยก็บอกว่าจะเดือดลงเดือดร้อนอะไรกันล่ะถึงเจ้าจะวรยุทธ์สูงแต่ทางหนีทีไล่เนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาเดี๋ยวข้าเป็นนกต่อให้เองพอพูดจบปุ๊บก็เดินไปตะโกนใหญ่เลยว่าคนที่ทหารต้าหลี่กำลังตามหาอยู่เนี่ยก็คือเขาเขาอยู่ตรงนี้นี่แหละพอตะโกนเสร็จก็รีบวิ่งเข้าป่าไปอีกทางวิ่งมายังไม่ทันไรเลยโดนอะไรบางอย่างฟาดเข้าให้นะสิ ผ่านเวลามาทางฝั่งอ่องต้วนก็เพิ่งเคยออกจากวังหลวงมาครั้งแรกเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็แปลกหูแปลกตาไปหมดเพียงแต่ว่าที่แปลกที่สุดแล้วทำให้อ่องต้วนสนใจเนี่ยก็คือขอทานคนหนึ่งที่ร้องเพลงกล่าวถึงผู้มีชื่อเสียงต่างๆแล้วพอเข้าไปคุยด้วยเท่านั้นก็ได้รู้ว่าไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นพี่น้องร่วมสาบานของประมุขพรรคฝ่ามือเหล็กเป็นสายรักของเจ้าวาดวัดเส้าหลินแล้วก็เป็นลูกศิษย์คนเดียวของผู้อาวุโสซีจุด้วยโคตรสุดยอดเลยอะประวัติอะตามตามไปดิอ่องต้วนอะตามจนไอ้หมอนี่เหนื่อยใจแล้วก็บอกว่าอยากไปไหนก็ไปเถอะปล่อยให้เขาได้ขอทานอย่างสะดวกได้ไหมพอได้ยินแบบนั้นอ่องต้วนนี่ก็ถามว่าอยากได้เงินไปทำอะไรขนาดนั้นก็เอาไปช่วยเคารพที่แนวหน้าอ๋อเหมือนกับเมื่อกี้ที่ท่านขอกากยาจากร้านยาเมื่อกี้ใช่ไหมท่านเจ้ากากยาไปช่วยสหายรักที่เส้าหลินส่วนเงินที่ได้จากการขอทานก็จะไปช่วยพี่น้องร่วมสาบานออกศึกอ่าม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 าถ้างั้นข้าช่วยข้าช่วยข้าช่วยแล้วหลังจากนี้ข้าจะไม่กวนท่านอีกแล้วพอเทสดูว่าเป็นของจริงปุ๊บรีบวิ่งตามใหญ่เลยนะสิส่วนของต้นที่เดินมาได้สักหน่อยก็คิดอะไรขึ้นมาได้ว่าถ้าจะล้อเล่ไปทั่วล่าท่องยุทธภพเงินทองเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไปก็เลยยกเงินทั้งหมดให้ขอทานน้อยไปซะเลย แต่สาวมาทางฝั่งเจ้าเจดก็ได้สติฟื้นขึ้นมาอยู่ในห้องห้องนึงแล้วก็ถูกมัดเอาไว้ด้วยแล้วพอกระเสือกกระสนเปิดประตูออกไปเรืออยู่บนเรือตกใจใหญ่เลยนะสิเจ้าเจดอะวันนี้เกิดอะไรขึ้นพวกเจ้าเป็นใครแล้วจับข้ามาทำไมเสียงตะโกนร้องถามของเจ้าเจดเนี่ยไม่มีคนตอบหรอกแต่ว่ามีใครบางคนเนี่ยก้าวเท้าออกมาอีหัวประมุขน้อยเผ่านัวอูแห่งอูหมานก็โดนจับโดนจับมาเพื่อเค้นถามความจริงนี่แหละว่าหนีงานแต่งงานทำไมงงไปในสิพอโดนถามแบบนั้นนะว่าหนีงงหนีงานแต่งงานอะไรเขาไม่รู้เรื่องพอไม่ยอมรับความจริงก็โชว์มีดสั้นให้ดูซะเลยอ๋อสายที่สนิทกันแต่ไม่รู้จักชื่อเป็นคนให้มาคิดว่าพูดแบบนั้นจะรอดไหมล่ะจริงๆต้าหลี่กับอูหมานี่รบกันมาตลอดเพียงแต่ว่าพอรบกันมานานสองฝ่ายก็ต้องบาดเจ็บกันอยู่แล้วฮ่องเต้เมืองต้าหลี่เนี่ยก็เลยคิดจะใช้งานแต่งงานเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อูหมาเนี่ยเป็นเมืองที่มีอยู่หลายชนเผ่าเพียงแต่ว่าเผ่าที่ดูเจรจาง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเผ่านัวอูก็เลยเลือกประมุขน้อยเผ่านัวอูให้แต่งงานกับโอรสของพระองค์โดยที่ตอนนั้นฮ่องเต้ต้าหลี่มีมีดสั้นล้ำค่าอยู่สองเล่มก็เลยใช้มีดสั้นนี่แหละเป็นสินสอดไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่อ่องต้วนไม่ใช่ราชทายาทแล้วก็ไม่ได้หลบหนีงานแต่งด้วยคิดว่าพูดแบบนั้นแล้วอีหัวเชื่อไหมล่ะก็กะจะถ่วงน้ำให้ตายตายไปซะเลยก็ต้องยอมรับเพื่อเอาชีวิตรอดก่อนนี่แหละส่วนขอทานที่ประวัติโคตรคนเนี่ยก็ตามอ่องต้วนทันแล้วนะก็รู้ตั้งแต่อ่องต้วนพรรณนาอยากท่องยุทธภพให้ฟังก็เลยใช้เรื่องอะไรพวกนั้นหลอกล่ออ่องต้วนซะเลยก็เริ่มจากพาอ่องต้วนออกนอกเมืองมาตามเส้นทางธรรมชาติก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้ก้าวเท้าออกมาจากเมืองต้าลีดีใจใหญ่เลยนะสิแล้วที่ดีใจกว่าเนี่ยก็คือเป็นศิษย์พระกยาจกกระสอบเดียวเหมือนกันด้วยไอ้ใครว่าหนึ่งกระสอบหนึ่งถุงห้าห้า นับถือนับถือว่าแต่ท่านชื่ออะไรหรอจ้วงตาจ้วงแล้วเจ้าว่าพ่อหนุ่มอ่าซิงซิงอาซิงพอรู้จงรู้จักกันเสร็จก็ไปไปออกเดินท่องยุทธภพกันส่วนเจ้าเจ็ดที่ถูกจับมาเนี่ยก็อยู่ระหว่างเดินทางถึงแม้จะหิวจะถูกเอาอาหารยัดป้อนเข้าปากก็ไม่กินด้วยนะแล้วก็เริ่มรู้สึกสงสัยตะหงิดตะหงิดใจนิดหน่อยว่าเจ้าสายที่อยากเป็นขอทานก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะใช่อ่องต้วนและทายาทของต้าหลี่หรือเปล่าเอาจริงใครดูเนี่ยก็รู้ว่าไอ้ตาจวงอะไรนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ยอดคนที่ไหนหรอกที่ตามมาเนี่ยก็แค่เพื่อจะหลอกเอาเงินก็ใช้ทุกวิถีทางเริ่มจากชวนดื่มเหล้าเพียงแต่ว่าก็น่าเสียดายเหล้าหมดก่อนที่อ่องต้วนจะเมาก็ต้องหาเส้นทางหาหมู่บ้านหาแผนอื่นก่อนแล้วแหละเพียงแต่ว่าเส้นทางที่ทั้งคู่เลือกที่จะไปมันเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งมีคดีฆ่าชิงทรัพย์อะไรพวกนั้นนะสิพอมาถึงก็เป็นช่วงคืนที่บรรยากาศในหมู่บ้านเงียบกิ๊บเลยก็พยายามตะโกนเรียกว่าในหมู่บ้านนี้มีใครอยู่หรือเปล่าก็ถือว่าโชคดีที่มีชาวบ้านคนหนึ่งรีบมาพาสองคนนี้เข้าบ้านแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ให้ทั้งคู่ฟังพอฟังจบปุ๊บเท่านั้นแหละวิญญาณจอมยุทธคนนี้เข้าสิงอ่องต้วนนะสิก็คิดกะจับคนร้ายช่วยหมู่บ้านนี้ส่วนในเจ้าต้าจ้วงเนี่ยถ้าเอาด้วยเนี่ยก็แปลกแล้วก็พยายามหาคำพูดดีๆหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะไม่สู้นี่แหละแต่สุดท้ายนี่ก็ถูกอ่องต้วนลากมาด้วยจนได้ก็แกล้งป่วยก่อนเลยพอแกล้งป่วยเสร็จไอ้โจรฆาตกรโหดอะไรพวกนี้ก็บุกมาพอดีก็ไม่ใช่คนแรงน้ำใจทิ้งพี่ทิ้งน้องอะเนาะเป็นตายร่วมกันจับขึ้นขี่หลังแล้วก็มัดเอาไว้ซะแน่นเลยโดนโดนเล่นงานเต็มๆเลยตาจ้วงอะแต่ข้อจริงไอ้หมอนี่เนี่ยก็ฝีมือไม่เท่าไหร่หรอกแป๊บเดียวอ่องต้วนนี่ก็จัดการได้ก็ที่ฝีมือไม่เท่าไหร่ก็เป็นแค่โจรกระจอกเฉยๆไม่ใช่ฆาตกรเลื่องชื่ออะไรคนนั้นแค่อ้างชื่อสวมรอยเฉยๆพอได้ยินแบบนั้นอ่องต้วนนี่ก็เลยยอมปล่อยเอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนสู้กันตะกี้นี้เนี่ยพี่จ้วงหลุดหายไปไหนไม่รู้แล้วพอพวกชาวบ้านได้ยินว่าการต่อสู้จบลงก็ออกมาดูหน้าคนร้ายอะเนาะนั่นแหละนั่นแหละถึงได้เห็นวีรบุรุษที่แท้จริง ผ่านเวลามาเจ้าเจเนี่ยถูกพามาถึงที่เผ่านัวอู่แล้วตอนที่อยู่บนเรือเนี่ยก็ว่าแปลกๆพอมาถึงที่เผ่าทุกอย่างเนี่ยก็เลยกระจ่างขึ้นว่าเผ่าเนี่ยเป็นเผ่าที่สตรีเป็นใหญ่แล้วผู้ชายที่เผ่าเนี่ยจะต้องกินยาผงไม้ลอยน้ำด้วยนะไม่ได้มีพิษร้ายแรงอะไรหรอกแค่จะทำให้ขาเขินเนี่ยอ่อนแรงเรียกได้ว่าคุกเข่าตลอดเลยแล้วกันแล้วพอมาเจอหัวหน้าเผ่าหรือว่าแม่ของอีหัวแม่เนี่ยก็อยากให้จัดงานแต่งงานขึ้นวันนี้ตอนนี้เลยทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เลยต้องเตรียมคงเตรียมของเตรียมพิธีกันยกใหญ่เพียงแต่ว่าหนึ่งในคนที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้แอบส่งพิราบตัวหนึ่งออกไปส่งไปถึงใครบางคนที่อยู่ในป่าลึกไปพร้อมกับข้อความที่ว่าราชทายาทแห่งต้าหลี่มาถึงแล้ว ส่วนของฝั่งเจ้าเจดก็ถูกพามาเตรียมตรงเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวก็ได้พ่อของอีหัวกับพวกน้องๆนี่แหละที่ช่วยเทรนให้รวมถึงได้ลองลิ้มชิมอาหารแปลกๆด้วยนะสิแต่มันก็แปลกเกินส่วนอ่องต้นกับต้าจ้วงพอมาถึงที่เมืองใหม่เนี่ยก็ค่ำแล้วก็กะจะหาที่ดงที่นอนที่พักหลบฝนนี่แหละเพียงแต่ว่าไอ้ต้าจ้วงเนี่ยก็ลืมไปเห็นอะไรบางอย่างเข้าประกาศตามหาองค์รัชทายาทแห่งต้าหลี่แล้วใบหน้านี่ก็เดี๋ยวนะหรือว่าแท้ที่จริงแล้วเจ้า เฮ้ย เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วข้าต้องบอกความจริงกับท่านว่าแท้จริงแล้วข้านี่แหละคืออ่องต้วนรัชทายาทแห่งต้าหลี่จะจะบ้าเหรอถ้าเจ้าเป็นรัชทายาทก็เป็นฮ่องเต้แล้วมั้ง เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ